สวัสดีค่ะ นี่เฮามีส้มตำแล้วก็ อันลูกชิ้นสอง
อ๋อทำแล้วถ่ายคลิปให้เขาเนี่ยนะ
จ้า นี่มีข้าวจานนึงนี่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ยนี่แม็กบ่ได้กินจักเทื่อดอกเด้อมื้อนี้
ป้า 24 บาท
ค่ะค่ะ นี่ส้มตำเผ็ดๆปูปลาร้าเด้อพี่น้องเอ้ย
ทำส่ง <laughs> ขอถ่ายคลิปก่อนเลยนะป้านี่เว้ย
มันไม่ได้ยังไม่ได้คลิปนะพี่ดำ <laughs> อร่อยอร่อยเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อบัดนี้แม็กเสร็จแล้วได้แล้วล่ะ ครับ ส้มตำถาด ครับ ข้าวจานนึง ครับขอบคุณครับ เฮ็ดราดหน้าให้เขาก่อนบาดนี้ โอ้มันสิได้วะเนาะพี่น้องเอ้ย เส้นใหญ่ราดหน้าหมู เดี๋ยวไปเอานี่ก่อน แป๊บนึง จ้า ว่าไงลูก คืออะไรลูก
อันนี้หนูแกะได้ไหมคะ
อันไหน
อันเนี้ย
แกะเลยแกะได้เลย แกะเลยแกะกินเลยอันนั้นแหละป้าก็ใส่ไปทั้งแพ็ค <laughs> ยังไม่ได้แกะเลย เส้นใหญ่ราดหน้าหมูไอ้เต้ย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  ได้ปะ
เอาไปสมัครไปค่ะ
เส้นใหญ่ราดหน้าหมู10 บาท จ้า10 บาท
ขนมด้วย
ขนม5 บาทใช่ไหม ก็ได้กินง่ายดอกก็ได้
เอาผมจะไป
กำลังฉายหนังอยู่ ดีแล้วมีร้านค้าอยู่ไม่มี
โอ้พอดีพอดีพอดี ผมเจอหมดแล้ว
<laughs> เออ
ผมเจอหมดแล้ว
เตยเป็นร้านประจำของเตยแล้ว ตั้งแต่ป้ามาเปิดร้านเขาก็ จองเป็นร้านเขาแล้วล่ะ เตยแน่นอนเลยเตยสุดยอด
กินไม่เคยจ่าย
ไม่เคยจ่ายเตยไม่เป็นไรเตย
ได้แนะนำมา
เจอ
เป็นไง อ๋อ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
บอกใครแนะนำมาบอกพี่ต่ายแนะนำมารีบเราทันที